อ่าไปเราทำเสร็จเราไปดูต่อ ผ่านหลังแรก สไตล์วินเทจนะครับสไตล์วินเทจหลังนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้ก็สไตล์นอร์ดิกนะครับ อืมยังไม่เสร็จดีครับกำลังสร้างอยู่ ไซส์ก็สามคูณหกนะครับ หนึ่งห้องนอนมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ บ้านหลังนู้นน่าจะเสร็จแล้วครับ สไตล์ไทยญี่ปุ่น ก็ทรงจั่วครับสีขาวแล้วก็ตัดด้วยไม้สัก อ่าออกแนวตะวันออกนะครับหน้าต่างประตูสวยเหมือนเดิมครับ อ่ะมาดูกันเลยครับ ดูกันเลย